ห้า เคล็ดลับให้ผิวของเราชะลอวัยแก่ช้าและผิวดีนะคะ วันนี้เกดมีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ วันนี้ออกกำลังเตรียมจะออกกำลังกายนะคะ ก็เลยจะเอาเคล็ดลับมาฝากกันด้วยสำหรับใครที่มีวัย สี่สิบ บวก ห้าสิบ บวกแบบเกดนะคะ มาเลยเรามาส่งกำลังใจให้กันมาผิวดีไปด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำให้ได้มากๆ คำว่ามากก็คือวันละ สองถึงสาม ลิตรนะคะ เป็นน้ำเปล่า ไม่เอาน้ำหวาน น้ำหวานไม่นับ ชากาแฟไม่นับนะคะ ข้อที่สอง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนเนี่ยช่วยเสริมทำให้ฮอร์โมนของเราเนี่ย growth hormone ทำงานดีขึ้นด้วย ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ช่วยชะลอวัยได้ด้วยนะคะ สาม ค่ะ การเลือกรับประทานอาหารสำคัญจริงๆ ก็คือ you are what you eat เลือกที่ดีมีประโยชน์ก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามิน มีแร่ธาตุที่ดีนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยชะลอวัยได้ค่ะ เช่นอะไรบ้าง แบ่งกลุ่มแรกก่อน กลุ่มแรกก็คือจะเป็นผักใบเขียวนะคะ ผักโขมบรอกโคลี พวกนี้ให้ผลดีมากๆ กลุ่มที่สอง ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ หรือว่าจะเป็นมะเขือเทศ อะโวคาโด พวกนี้ช่วยเสริมนะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยสดใสชะลอวัยได้ กลุ่มที่สาม โปรตีน ถ้าเราจะเลือกโปรตีนนะคะ ไข่ไก่ก็ดีมากๆ แล้วก็เนื้อปลาค่ะ ไม่มีไขมัน ประเภทที่ย่อยยาก หรือว่าใครที่มีอายุมากขึ้นนะคะ พวกเนื้อแดงเราควรจะเลี่ยงค่ะ สี่นะคะ อย่าเครียด อันนี้สำคัญมากๆ ความเครียดเนี่ยทำให้ผิวของเราโรยเหี่ยว แล้วก็มีความแก่ก่อนวัยได้นะคะ และเกิดฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำได้ สุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ อย่าลืมทาครีมกันแดด ข้อนี้จำเป็นจริงๆ เพราะว่า ยู วี แรงมาก ถ้าเราจะต้องดูแลผิวให้ผิวดีนะคะ ปราศจากฝ้ากระจุดด่างดำ เราต้องทาครีมกันแดดทุกวัน เลือกไปเลย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก เกดก็มีแนะนำนะคะ อย่างเกดเองจะมาออกกำลังกายแบบนี้ กันแดดที่เกดใช้นี่เลยค่ะ อ่า บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ไม่มัน ไม่เหนียว ไม่วอก ไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ เข้าได้ทุกสีผิว ตัวนี้นะคะ ขนาดใหญ่บึ้ม หนึ่งร้อย กรัม ใช้แล้วออร่าหน้าใส เป็นถึง โฟร์ อิน วัน ด้วย ก็คือเป็นบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า เมคอัพเบสหน้าใส และรองพื้นเกรดพรีเมียมค่ะ แนะนำเลยนะคะ สำหรับใครที่เป็นฝ้าก็ทักเข้ามาได้ปรึกษาได้ค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไปออกกำลังกายก่อนค่ะ